เพราะนั้นเวลาเราเคยมีอะไรที่ทำแล้วมีความสุขแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเราไปบอกว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีสิ่งนั้นทำให้เราผิดหวังเราเราเชื่อมโยงสิ่งที่เราทำแล้วเราก็หยุดทำสิ่งนั้นไปเลยกลายเป็นว่า ความสุขของเราถูกตัดขาด ตัดขาดก็ไปพึ่งยาเสพติด อาอาการเสพติดบางอย่างเนี่ยมันมาจากอย่างหนึ่งนะคือ อ่าที่ที่ผมเห็นนะ วันก่อนเนี่ยผมได้ได้ได้โค้ชน้องที่เป็นนักกีฬาคนหนึ่งใช่ไหมการเสพติดบางอย่างเริ่มต้นจากประมาณนี้คือเรามีสิ่งที่เราชอบทำนะ เสพติดในการทำบางสิ่งทำมากนะกำลังสนุกเลยแล้วก็ตอนที่เราทำเนี่ยเราอาจจะคาดหวังผลลัพธ์บางอย่างนะอาจจะว่าคาดหวังรางวัลคาดหวังที่หนึ่งคาดหวังได้คัดตัวคาดหวังอะไรสักอย่าง นะแต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราทำจริงๆเพราะเราสนุกในการทำสมมุติว่าเราสนุกในการเล่นบาสเกตบอลเราสนุกในการแข่งฟุตบอลเพียงแต่ว่าพอในรายการแข่งขันเนี่ย มันมีถ้วยรางวัลอยู่มันมีเกียรติยศอยู่ นะแล้วก็เราเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้มีคนมาชมว่าเอ้ยเธอเก่งเธออะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็เกิดความคาดหวังว่าเราจะต้องได้กลายเป็นว่าเราไปโฟกัสความสุขของการ การที่ได้ผลลัพธ์จากตรงนั้นแล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยเกิดอาการที่ว่า เราไม่ได้เราอยู่ดีเราแพ้อยู่ดีๆเราไม่สำเร็จตรงนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราผิดหวัง พอเราผิดหวังเนี่ยเราโยนความผิดไปสิ่งที่เราทำเช่นฉันจะไม่อยากเตะบอลแล้วเตะบอลทำให้ฉันผิดหวัง ใช่ไหมฉันไม่อยากอ่านหนังสือแล้วอ่านหนังสือสอบไปก็ไม่ติดฉันไม่อยากแข่งบาสแล้วแข่งบาสเดี๋ยวก็ผิดหวัง กลายเป็นว่าความสุขที่เขาเราเคยได้ตอนที่เราเตะบอลเล่นบาสหรือเล่นดนตรีหรืออะไรก็ตามมันไม่มีความสุขนี้ไม่มี เพียงแต่ร่างกายของเราเนี่ยมันเสพติดความสุขนี้เวลาเราทำอะไรเพลินๆเนี่ยมันเหมือนกับเราหลั่งสารเคมีบางชนิดหลั่งเอนโดฟินหลั่งอะไรก็ตามมันทำให้มีความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำหลังจากนั้นก็คือว่าไปหาสิ่งเสพติดมาแทนหาบุหรี่หาการพนันหาเกมหาอาหารหาเซ็กหายาเสพติดบางชนิดเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาทดแทนเพื่อให้ได้ความสุขเพราะว่าร่างกายมันโหยหานะ อ่ะ เนี่ยที่ผมเพิ่งเพิ่งโค้ดเคสเนี่ยมันมันประมาณนี้เลยนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเคยมีอะไรที่ทำแล้วมีความสุขแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเราไปบอกว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีสิ่งนั้นทำให้เราผิดหวังเราเราเชื่อมโยงสิ่งที่เราทำแล้วเราก็หยุดทำสิ่งนั้นไปเลยกลายเป็นว่า ความสุขของเราถูกตัดขาด ตัดขาดก็ไปพึ่งยาเสพติด ไปพึ่งอะไร นะอย่างกรณีวัยรุ่นเนี่ยดูไม่ยากเลย วัยรุ่นเนี่ยสมมตินะสมมติเขาเขามีสิ่งบางสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขสารเคมีในสมองก็หลั่งหลั่งหลั่งอยู่ในวันหนึ่งวันดีคืนดีเนี่ยพ่อแม่เอาสิ่งนั้นออกไป นะเอาสิ่งนั้นออกไป พอเอาสิ่งนั้นออกไป เขาก็ไปหาข้างนอก อ่าเพื่อให้มีความสุขนะอ่าไปแล้ว มีสองวิธีนะที่จะแก้นะ ข้อหนึ่งคือ เราจะต้องเราจะต้องไปทำให้เขาได้กลับมาทำสิ่งที่เขารักนะถ้าเกิดเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยสิ่งที่ช่วยได้คือว่าสิ่งที่ป้องกันอันแรกคือเราอย่าไปไปไปไอ้นั้นสิ่งที่เขารัก เขาเรียกว่าอ่า ไปไปไปห้ามไปห้ามว่าเออห้ามทำสิ่งนี้ห้ามทำสิ่งนี้ไปยึดเขาไปยึดเกมของเขาไปปิดอะไรกลางคันหรืออะไรก็ตามอย่าไปทำนะหรือหรือเขากำลังทำอะไรที่เป็นผลงานของเขาชิ้นโบแดงอะไรของเขาแล้วก็ไปนั้นหรือบางทีเขามีสัตว์เลี้ยงที่เขารักแล้วก็อยู่ดีๆตายหรืออะไรก็ตามนะและอันนึงคือที่เราจะช่วยป้องกันสิ่งนี้ได้นะจากจากลูกของเราหรือจากจากคนคนที่เป็นสามีภรรยาก็ตาม คือการที่สร้าง mindset ชนิดหนึ่งคือให้โฟกัสที่การกระทำไม่ใช่ผลลัพธ์นะผลลัพธ์เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเมื่อไหร่เราคิดจะควบคุมผลลัพธ์นั่นคือเรามีปัญหาละแต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือควบคุมการกระทำเราควบคุมการตื่นนอนเราควบคุมการวิ่งเราควบคุมการกินเราควบคุมอะไรนะแต่เราไม่ควบคุมว่าคนจะมาซื้อของเราได้ไหมเราควบคุมว่าเราจะทำคอนเทนต์ทุกวันเราควบคุมว่าเราจะเขียนบทความทุกวันแต่เราไม่ไม่สามารถควบคุมได้ว่าเขาจะมาใช้บริการเราไหมมาซื้อสินค้าเราไหมเราควบคุมการเฝ้าดูของเราเราควบคุมอะไรทุกอย่างของเราแต่เราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ทำได้แค่การโน้มน้าวใจซึ่งถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเราเก่งเรื่อยๆเราก็จะมี skill ตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามสอนลูกว่าให้ให้โฟกัสกับการกระทำอย่าไปโฟกัสกับผลลัพธ์หรือคะแนนให้มากขึ้น มีหลายบ้านนะที่แบบเลี้ยงลูกโดยการที่แบบว่าเวลาลูกสอบได้ดีๆพาไปฉลองเวลาลูกวันเกิดพาไปฉลองนะสิ่งนี้เนี่ยดูเหมือนดูเหมือนดีนะแต่เอาจริงๆคือเป็นการลงโทษเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนฝังฝังไวรัสฝังฝังระเบิดเวลาบางชนิดไว้อยู่เพราะว่าในวันหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่ได้สิ่งนั้นอ่ะแล้วเขาไม่ได้การเฉลิมฉลองอันนั้นอ่ะเขาก็จะเสียใจแล้วก็เขาก็จะเสียเสียตัวตนเสียคนไปเลยนะครับอืม นี่นี่คือคือกรณีของเสพติดนะแล้วก็สิ่งที่เราจะจะป้องกันอ่าสมมติว่าถ้าเรากำลังเป็นใช่ไหมเรากำลังเสพติดสิ่งบางอย่างใช่ไหมคือมันมีสองแบบคือถ้าความเจ็บปวดนะมันรุนแรงมากนะมันเหมือนเป็นแผลใหญ่ของจิตใต้สำนึกนะ สิ่งที่ต้องทำคือการ coaching เพื่อปลดล็อกนะเหมือนผมไปปลดน้องน้องนักกีฬาคนหนึ่งนะเขาไม่ได้เล่นกีฬามาเกือบปีละพอปลดล็อกเสร็จตอนเย็นไปวิ่งต่อเลยไปออกกำลังกายเลยจากความผิดหวังผมไป reframe ให้มันเป็นความความสุขเป็นโอกาสเป็นอะไรในชีวิตเขาก็กลับมามาได้แต่ถ้าเกิดแผลแผลแผลใจไม่ใหญ่มากนักสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราต้องถามตัวเองก่อนว่าไอ้ความผิดหวังครั้งนั้นน่ะที่เราผิดหวังอ่ะตอนเริ่มต้นน่ะที่เราไปทำอ่ะเราไม่ได้เอาหวังรางวัลนะเวลาเราไปเตะบอลเนี่ยเราเตะเพื่อสนุกเราไม่ได้เตะเพื่อรางวัล เพียงแต่ว่าพอเตะเตะเตะมีคำชมขึ้นมาเนี่ยอีโก้ของเราเนี่ยมันมันเริ่มคาดหวังละ คาดหวังว่าจะต้องได้สิ่งนั้นจะได้สิ่งนี้จะต้องได้อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็สุดท้ายก็คาดหวังเพราะนั้นเราก็ต้องกลับไปว่าไอ้ตอนที่เราทำตอนนั้นที่เราผิดหวังอ่ะเราไม่ได้ทำเพื่อรางวัลนะเราทำเพราะความสนุกเราทำเพราะอย่างอื่น ถ้าเกิดเรากลับเข้าไปให้ข้อสรุปได้ว่าเราไม่ได้ทำเพื่อรางวัลเพราะฉะนั้นรางวัลได้ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาแล้วอาการนั้นมันจะปลดเลยแล้วก็การที่เราทำน่ะไม่ใช่ว่าเราขาดทุนนะสมมุติว่าคุณตั้งใจอ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือสอบไม่ติดตอนที่สอบไม่ติดไม่ได้โลกทั้งโลกสลายนะเพียงแต่ว่าคุณน่ะดีขึ้นคุณเก่งขึ้นคุณมีความรู้ขึ้นคุณอะไรขึ้นก็ตามอะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรขาดทุนในการทำถ้าเกิดเราโฟกัสว่าเราทำเพื่อให้เราเก่งขึ้นเราทำเพื่อให้เราเก่งขึ้นนั่นแหละมันจะทำให้เราอ่ะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเราทำเพราะหวังคำชื่นชมเราทำเพราะว่าจะให้คนยอมรับเราทำเพราะว่าจะให้สิ่งนี้จะมีปัญหาทันทีเลยแต่ถ้าเกิดเราทำเพราะให้เราดีขึ้นกับเราทำเพื่อให้สามารถช่วยคนอื่นได้ ตรงนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ อืม